กลัวว่ามันจะล้มหรือว่าอะไรเหรอคะหรือหรือพุ่งไปข้างหน้าหรือคิดว่ามันดีจริงๆแล้วมันจะปัง
คือคำนวณแล้วเอาเอาความเอาจริงๆเนาะคือว่า ถ้าเกิดว่าทำแบบคือเราเรารู้สึกว่าเหมือนความตั้งใจเราตั้งใจดี เพราะว่าเราเห็นจากเวลาเราตอบลูกค้าที่ต้องการซื้อผลิตภัณฑ์เพียวพลัสจะส่งรูปว่าหน้าไปเป็นผิวติดสารมีหลายแบบมากๆแล้วคนไทยเป็นกันเยอะมากๆอาอยากอยากอยากบอกพวกเราทุกคนบอกต่อด้วยว่าเวลาเราจะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆอ่ะเราใช้เรื่องของความปลอดภัยเพราะว่า ตำรวจก็ยังคงจับแบบครีมที่แอบใส่สารอันตรายเพื่อเอาตังคนไปแบบหน้าขาวไวหน้าสิวหายไวอะไรต่างๆแต่สุดท้ายพอหยุดใช้เกิดอาการผิวติดสารตรงนั้นอ่ะคือคือสร้างความเสียหายให้กับผิวแล้วก็เป็นทุกข์มากๆอาก็เลยคิดว่าอาไม่มีลูก ไม่มีสามีแต่ว่าอยากมีมากนะคะเออ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ประกาศไปใน
โปรโมทหรือว่ายังไง
ขายของขาย
เอ้า tie-in เพิ่มเหรอ
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่คือแบบด้วนที่อาละครอบครัวอาก็คือว่าถ้าอาตายไปก็หมดแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเราจะมีแบบสตังไว้ทำอะไรเยอะแยะไปหมดคือไม่ได้รวยเลยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเราจะเอาเงินทั้งหมดของเราอะทุ่มไปแล้วก็ทำอันเนี้ย แล้วก็ตายไปเราจะไม่เสียดายชีวิตอะแต่ถ้าตุบสิถ้าครีมตุบเนี่ยเราก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยมากคืออาคิดไว้แล้วว่าอาจจะไปขายบ้าน เออ นั่นแหละแต่ตอนนี้ก็ยังจะขายนะเออเออตอนนี้ก็ยังจะขายอยู่
ขายแล้วซื้อใหม่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวจะประกาศขายอู้อุ้ยอะไรนะ
ขายซื้อใหม่ใหญ่กว่าเดิมเหรอคะ
อีกชุดแล้วเหรอ
อุ้ยละครละคร
อีกชุดเหรออีกชุด
รับพรรับพรรับพร
จริงๆพอตอนอาเริ่มทำอากลัวไหมว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จจนเราจะต้องแบบขายทุกอย่างไปเพื่อที่จะกลับไปใช้ชีวิต
ตีก็รู้ว่าอาขี้กลัว
อืม
ทุกคนรู้หมดที่นี่ว่าอาเป็นคนขี้กลัวมากๆ
อืมอืม
แต่ว่าอารู้สึกว่าณนาทีนั้นอ่ะอารู้สึกว่าอาทนไม่ได้ที่อาจะอยู่เฉยๆเพราะว่าอาอาเป็นคนที่ทำผลิตภัณฑ์มาสิบสามปีอาเห็นอยู่ว่าตัวไหนที่มันดีตัวไหนมันได้รางวัลตัวไหนมันยังไงคือเรารู้ตรงนี้อยู่เต็มอกแล้วก็เรามีความรักมีการ support จากหลายๆคนมากๆอารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้อา รอดได้แต่อากลัวมากอาพูดเลยว่าในเดือนแรกๆที่ Swiss Lab จำหน่ายอะค่ะเรามีสารสกัดอยู่เยอะที่ยังไม่ได้ผสมให้เป็นครีมเป็นครีมออกมาทีละจำนวนน้อยจำนวนน้อยแล้วยอดมันก็ยังคงแบบ เออสามสิบบ้านห้าสิบบ้านค่อยเป็นร้อยบ้านต่างๆคิดดูว่าตอนที่ ขายแรกๆอะอาแบบบางทีใจอาก็สั่นแล้วอาก็นั่งน้ำตาอาก็ไหลออกมาโดยที่อาไม่ได้สะอื้นอะไรแล้วก็ไม่ได้เศร้าอะไรด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไหลออกมาทำไมอย่างเงี้ยคือมันคือความกลัวที่จับหัวใจแต่ว่าในระหว่างที่กลัวก็รู้สึก กล้าหาญขึ้นมาเพราะว่าเราอยากจะส่งไปให้ ใครบางคนที่กำลังเสี่ยงกับผิวติดสารอยู่อาก็ค่อยมีแรงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเหมือนไปไปมาๆเนาะความรู้สึกอ่ะอืม
แต่วันนี้มันแบบว่าคืนทุนพ้นน้ำเรียบร้อยไหมครับอ่า
พอพ้นน้ำมาก็ทำกันแดด เออ
เออ
พอ
เริ่มอีกรอบ
พอพอได้เงินกันมา บุญที่ว่าแม่นะอาบอกว่าแม่เดือนเมษาเอาว่าแม่ขาลูกสามารถคืนให้แม่ก่อนได้แต่ไม่ได้ครบจำนวนนะแต่คืนได้แม่บอกว่าเอาไปเป็นขวัญถุงนะแบบว่า
เออ
ไปให้แบบ ที่เรากล้าหาญอ่ะเออแล้วก็ให้ให้คนใช้ให้เยอะที่สุดเลยนะของลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นพรจากแม่อะไรอย่างเงี้ยอาก็แบบ เออก็พอได้ได้จะจะได้มาก็จะคืนแม่ก็คือแม่แม่ก็ไม่เอานะไม่ว่าอากงแม่นะแต่อาคืนคุณแม่เป็นครีมไปเยอะมากเพราะว่าเพื่อนเพื่อนลำปางกัลยาณีศูนย์เจ็ดของคุณแม่
เออ
โอ้ปานี้ปานี้ สั่งครีมเนี่ยตุ๊ยตุยคือกำล้อเออ เปิ้นใจกันนะเออแล้วก็คุณคนที่ลำปางคุณแม่ก็เอาไปแบบ ไม่ให้ด้วยป้ายยาก่อนตอนหลังขาย เพราะว่าเออนั่นนั่นแหละนั่นแหละค่ะก็ ก็พอได้เงินเก็บเกี่ยวมาก็ทำกันแดดเพราะว่าสาเหตุอันแท้ของหน้าพวกเราที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำคือแดดคือไฟจอมือถือจอคอมจอทีวีมันก็แค่ทากันแดดเราก็ต้องทาหากันแดดที่ไม่เหนอะที่สบายหน้าที่กันแดดได้จริงให้กับทุกๆคนใช้อีกก็เอาตังไปลงอีกแล้วก็เออพอสักพักก็หน้าหน้าหน้าแบบสว่างหน้าแบบใสก็อยากจะหน้ายกอยากจะรูขุมขนชิดมาอีก
อืม
ก็ทำเซรั่มอีกก็ก็คือทำไปเรื่อยๆแบบนี้อาว่า
เออ
มันไม่เหน็ดเหนื่อยนะคะแต่ว่ามัน
และ
ใช่
ทั้งหมดที่เราลงทุนไปจน
ค่ะ
ที่เป็นก้อนสุดท้าย
มีวันนี้
รวมค่าที่แบบทำตัวผลิตภัณฑ์รวมค่าประชาสัมพันธ์ยิงแอดอะไรต่างๆเป็นเงินหลายสิบล้าน
อืม
ที่จ้าเห็นนะ
เออแต่วันนี้อาตุ๋ย
ค่ะ
happy กับทุกอย่างแล้วไหมครับเออ กังวลอะไรอยู่ไหมแม่
กลับมาก็ลงไปแล้วไง
อ๋อ
กลับมาก็ลงอีก
เออ
ก็กลับมาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะถ้าทุกคนน่ะ คือแม่ถามทุกทีเลย
เออ
ลูกเมื่อไหร่จะเลิกขายห้าอันพันสักทีเมื่อไหร่จะได้ตังค์คืนว่าแม่แม่จ๋าแม่ดูคอมเมนต์เวลาที่ลูกโพสต์วิดีโอหรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์ก็จะแบบดีจังเลยเนี่ยตอนนี้หน้าดีขึ้นเพราะว่าสวิตแลบอะไรเงี้ย ตอนหลังแม่แคปเลย ค่ะตอนหลังแม่ถ่ายเพราะว่ามันจะเป็นกำลังให้กับเรานั่นแหละก็ พอได้คืนมาก็ลงในครีมก็ไม่เป็นไรลงในเซรั่มแต่เชื่อไหมคะว่าถ้าเราทำด้วยความตั้งใจแบบนี้กับลูกค้านะคะเห็นถึงสิ่งที่เราตั้งใจจริงๆผลลัพธ์ก็ประจักษ์แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมจากน้องๆทุกท่านนะคะสื่อมันก็ วันข้างหน้า อาไม่เพียงแต่จะรอดนะคะเอาอาจจะรวยนะ แต่ว่าเออถ้าตุ๊บก็คือตุ๊บ
ไม่ตบแม่ไม่ตบ
ค่ะแต่ไม่ตุ๊บหรอกเพราะว่าทุกคนช่วยมากค่ะ
แสดงว่าอันนี้คือสวยด้วยครีมไม่ได้สวยด้วยแพทย์
เออสวยด้วยสวยด้วยแพทย์ก็มีเย็บตาอันนี้
อ่า
จัดฟันแต่ว่าเรื่องผิวอ่ะ
เออ
คือเรื่องยกอย่างเงี้ย
เออเอ
เออผมยุ่งนะ
ไม่ใช่คือไอเนี่ยจริงๆแล้วสี่สิบแปดจะห้าสิบอ่ะคนเขาไปเย็บ ขึ้นกันหมดแล้วนะ
อืม
แต่ว่าอาเนี่ยยังไม่ได้เป็นการเย็บจากคุณหมอ
อืม
เลยแต่ว่าถ้า ทำอะไรแล้วมันจะดีอะค่ะทำเลย
อืม
อาอีกสองปีไม่ได้อาจจะไปเย็บก็ได้
ค่ะ
มันก็คือ ไม่เป็นไรหรอกครีมก็ใช้เซรั่มก็ใช้อยากจะทำอื่นๆเพื่อให้เราดูดีขึ้นถ้าไม่ไม่เดือดร้อนอะไรทุกคนทำได้เลยนะคะ
อาตุย
พอพอรวยขนาดนี้แล้วเอาเงินเก็บไว้ไหนเราก็ไม่มีลูกไม่มีสามีไม่มีอะไร
ให้มันมีเงินเก็บก่อนไหม
เออ
เก็บไว้เป็นเงินเกษียณของเรา
อ่า
อืมแล้วเราก็มีหมู่เพื่อนหมู่ฝูงอะไรใช่ไหมที่เราจะแก่ไปด้วยกันอืมค่ะ
ค่ะ ตอนแต่ว่าตอนนี้ไม่คิดเรื่องสามีเรื่องอะไร
เรื่อง
คิดคิดทุกวัน
เอ้า
หมกมุ่นอยากมี
อ่า
ทำไมทำไมอ่ะทำไมถึงแบบ
ทำไมคะ
ไม่มีอะไรอยากถามไงว่าทำไม
ถามสิคะถามสิคะ
เอออยากมีใช่ไหมอาตุ๋ยอยากมีใช่ไหมคะ
เออ
คุณไม่อยากมีเหรอคะ ไม่ไม่อาบอกพูดอย่างนี้นะ
เออ
ถ้ามีแล้วแบบว่าชุบชูใจกันช่วยเกื้อกูลกันน่ะมีแล้วมันดีนะแต่ว่าถ้ามีแล้วแบบว่ามันจะทำให้เราไม่เป็นตัวเองหรือว่ามันจะทำให้เราเป็นทุกข์อึดอัดเสียอิสรภาพบางอย่างเพราะว่าเรารักเขาเรารักกันแล้วก็ต้องประคองใจกันอะเอาว่าบางทีมีเพื่อนมีฝูงอะ
จ้ะ จ้ะ
มันเกื้อกูลมากกว่ามีแฟนอีก
จ้ะ
แต่
แต่อาก็ยังต้องการมีอยู่
ถูกต้องเฮ้ยรู้รู้ได้ไงอาจจะพูดประโยคนั้นอะ ทำไมรู้ใจมันมายืนมายืน
อีกชุดเหรอ
อ่ะ
จริงๆทำไมเราเรามองเรื่องความรักนะวันนี้ยังไงบ้างสำหรับในช่วงวันเนี้ย
อาก็จะครึ่งร้อยแล้วนะ
เออ
อาจจะห้าสิบแล้วสี่สิบแปดอามองว่าแบบ ความรักอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นแบบน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจเนาะแล้วมันเป็นใครอีกคนนึงที่สำหรับอานะ เขาอยากฟังเราว่าเราคิดอะไรเรามีความฝันอะไร ว่าวันนี้เราทำอะไรมาบ้างเหนื่อยหรือเปล่ากินอะไรยังอะไรอย่างเงี้ยมั้งคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ช่วยเราคิด เออหรือว่าวันที่เราเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะเขา เขาจะอยู่ตรงนั้นแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราปรารถนาเนาะแต่ในความเป็นจริงมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้อืม
อืม
หรือถ้ามันยังเป็นแบบนั้นไม่ได้ดีพอแบบที่เราอยากจะเป็นอ่ะแต่ว่า เราเลือกกันและกันแล้วอ่ะเราจะปรับเปลี่ยนยังไงอย่างนี้ไงเออประคับประคองยังไงนั่นแหละมุมมองความรักนะ
อ่ะถ้าถามแบบคำถามดาราสเปคเราเป็นยังไง
เออกำลังจะถามเลย
คำถามแบบดารา
ยังมีสเปคอยู่ไหมคะอา
อืมอืม เมื่อก่อนตอนเล็กๆเลยอ่ะก็ต้อง พี่แซมยุรนันท์เนาะ
อ่า
แล้วก็พี่นีโน่
จ้ะ
แล้วก็พี่บี้
จ้ะอ่า
จ้ะ
ทุกวันนี้เป็น
ไม่เป็นไรละใครก็ได้
แม่ก็คือใครก็ได้เลย
ใครก็ได้แต่ว่า
ที่มีที่ไหม
ที่แบบพูดจริงๆหน่อยพูดจริงๆหน่อย
อ่า
อย่าแอบเมียเอาไว้
เออสองใบไม่เอา
อย่าแอบผัวเอาไว้
เออ
บอกได้
เออ
เออ
อ่ะแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าอ่ะแล้วถ้าเป็นเด็กอ่ะ
ไม่ไม่เพราะว่าแบบคืออยากมีความลับซึ่งกันและกันไง
อ่า
ก็คือขอให้ไม่มีพันธะ
เออ ใช่ใช่คือเราได้ไม่บาปเขาก็จะได้ไม่บาปเราก็จะได้ไม่บาปอีกการหนึ่งคือแบบเราจะได้ไม่ต้องไปแบบมีศัตรูโดยที่เราไม่ได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจคืออยู่ๆเราเราชอบกับคนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าเขามีเมียแล้วอยู่ๆเราก็
อ่า
จะมีศัตรูขึ้นมาเฉยๆเพราะว่าแค่เรารักคนคนนึงอ่ะ
อ่า อ่าอย่างนั้นไม่บาปเพราะเราไม่รู้แต่ถ้าเรารู้ว่าบาป
ไม่ได้ว่าบาปหรอกแค่แค่ว่ามันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นเรื่องยุ่งในอนาคต
เออ
มันจะเรื่องยุ่ง
คนมีเจ้าของไม่ต้องเข้ามา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
อ่ะแต่ถ้าเด็กอ่ะถ้าเด็กเข้ามา
ถ้าเด็กกว่าได้ไหมคะอา
ถ้าโตกว่าอาป่านนี้ตายหมดแล้วมั้ง
อ่า
ยังมีคนโตกว่าเหรอพูดเล่น
เออ
คืออาไม่ได้คิดเรื่องวัยนะคนบางคนอ่ะเขาเพียงแค่เขาเกิดมาหลังเราอ่ะแต่เขาอ่ะมีความคิดมีสติปัญญามีความรับผิดชอบมีความเมตตาสูงกว่าที่เราเป็นอีกคือบางทีอ่ะฉันต้องอายเด็กบางคนเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะเราอย่าไปมองคนเรื่องวัยอย่างเดียวอืม
ก็คือเด็กได้ไม่ติดหรอคะ
ชอบไม่ใช่ จะไม่ติดอะไรเล่า ไอ้นี่อันนี้เราจะถามเรื่องนี้กันจริงๆ
ก็เห็นอาอยู่ตัวคนเดียวมานานก็เลยถามว่าเออ
เออเหงาไหมไง
มองความ
ไม่เหงาเลย
มองความเป็นครอบครัวยังไงหรือมองการมีคู่ยังไงหรือว่าเอาแค่คนคู่คิด
เอามองว่าคนเราอ่ะบางทีไม่ได้อยู่กันในแบบว่า คู่ของใจเราอ่ะมันไม่ใช่อยู่ในแค่สามีของเราภรรยาของเราหรือว่าแฟนของเรานะบางทีมันจะเป็นคนที่เราไปทำงานด้วยทุกวัน
เออ
ก็ดูแลเราดีกว่า
ค่ะ
ที่ผัวเราจะดูแลเราอีกในอนาคตบางทีใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเพื่อนของเราบางคนที่เขาจะคอยช่วยเหลือเราอยู่เสมอเออเอาว่านั่นอ่ะ
ค่ะ อืม
ไม่งั้นแล้วในช่วงวัยเนี่ยเออมันมีในช่วงวัยที่มันเข้ามาไหมครับในช่วงเนี้ยที่เออที่เราสวยขึ้นเราแบบอะไรอย่างเงี้ย
ขอเคล็ดลับ มีขอ
นี่นะสวยขึ้นนะฟันก็จัด เออจะโอ้ยจมูกจมูก
จมูกใหม่เหรอ
จมูกก็คือว่าไปกรีดซิลิโคนเหลวออกเมื่อกี้ไม่ได้พูดผลงานคุณหมอได้ไงกัน
อ๋อ เออ
เออกรีดซิลิโคนเหลวออกแล้วก็แล้วก็คุณหมอก็เอาหูมาใส่ให้ที่จมูก
กระดูก
เออเออเออ
กระดูกไม่เอาหู
กระดูกที่หูกระดูกที่หู
หกเออ อ๋ออันนั้นอันนั้นหกอันนั้นหกเขยละหกเขยก็ก็เอาตัวดูกที่หูมาใส่ที่จมูกค่ะแล้วก็ปีที่มันอาจจะดูบวมๆอยู่หรืออะไรใช่ไหมเพราะว่ามันโอเพนมันก็เลยจะบวมแต่ว่าตอนเนี้ยมันดูยุบลงและเข้าที่มันก็ดูเหมือนสวยขึ้นปะ
หูยังอยู่ที่เดิม
สวยเลย
กับ กับทำสีผมอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากอยาก
สวยขนาดนี้ก็ ไม่มี
ถ้าอยากสเปคสเปคแบบว่าเด็กๆอย่างเงี้ยมีแอบถามเพื่อนๆสนิทสนิทคุณแอปคุณแพทคุณอะไรอย่างเงี้ยไหมคะขอเคล็ดลับเลย
จบง่ายจัง เออหรือเขามีมาแนะนำไหมว่าเฮ้ยคนนี้เขาอยากดีลกับเรา
เออเขาแชร์อะไรไหมคะ
ฮะ
<laughs> มีใครแชร์
เออมีใคร
เออหรือว่าหรือไปถาม
ไม่อามองว่า แบบน้องๆของอา
อืม
อืมเป็นคนที่ แคร์ ครอบครัวอืมแล้วก็เขาเขาเป็นคนใจเด็ดนะ
เออ
ทั้งสองคนอะ
จ้ะ
เป็นคนใจเด็ดเป็นคนพิจารณาแล้วก็เป็นคนระมัดระวังสถานะของตัวเองมากๆวันหนึ่งอะพอถ้าเขาจะเปิดใจให้ใครอะคนคนนั้นน่าจะเป็นความสบายใจของเขา
อืมอืม จ้า
กับครอบครัวของเขา
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งอาดีใจด้วยอะแต่ว่าอาก็อยากมีบ้าง
หรือว่าเขาเข้ามาแล้วอาไม่รู้ตัวคะ
จะไม่รู้ตัวขนาดนั้นเลยหรือไง
ไม่หรืออาตั้งเป้าแมวแก๊งเราก็มีแต่แฟนเด็กๆทั้งนั้นเราจะเป็นอีกหนึ่งคนไหมเพราะแอปเออแพทเขาก็แฟนเด็กอายุห่างกันด้วย
เรา
แล้วจะตั้งเป้าไปเพื่อ เพื่อไม่ไปถึงเป้าเหรอ
เอาเผื่อเมียเราจะไม่สิ้นหวัง
เผื่อมีจะได้คุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกัน
อะไรก็ได้พูดจริงอ่ะจะให้ต้องพูดกี่ครั้งว่าอะไรก็ได้อ่ะมันเขินอ่ะกับคำว่าอะไรก็ได้
อ๋อก็คือปิดท้ายตรงนี้คืออะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ก็ได้
ไม่ติด ไม่ไม่ไม่
ไม่ติด
อะไรก็ได้ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ติด เออจบ ปรบมือให้อาค่ะ
ไม่ติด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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อายินเสิร์ตนิดนึงแหละ
ก็ได้ อ่ะเยอะเยอะเยอะอันนี้นะ
นี่ตรงนี้มัน
อ๋อเหรอ
ต้องสวยๆ
อันนี้เป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อน เหลืองเหลืองข้างบนก่อนได้ไหม
ได้ได้มันติดเสาอะ
อ่ะกล้องนี้
อ๋อข้างล่างข้างล่างนะ
อ่ะเดี๋ยวเขาอย่าไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ก่อน
รูปนะคะอาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เอาฟองได้ยัง
หูกูไม่ดีแล้วตากูไม่ค่อยดีแล้วนะคอยยกโบกมือด้วยนะเอออ่า